เอาถ้าไม่ได้อยู่
The cover of another perfect underwear.
<laughs> นี่มันแบทแมน โอเคเดี๋ยวปิดเสียงก่อนนะคนดู
It's so we are Charlie.
แล้วถ้าไม่ได้อยู่กันใน map พูดร้องใหม่ หรือเรียกง่ายๆว่า karaoke simulator โอ้โหที่เราต้องพูดภาษาอังกฤษนะคนดู โอ้โหอันนี้เป็นแบทแมนเลยนะมีมินเนี่ยนด้วย <laughs> ซึ่งผมก็ต้องมาร้องเพลงภาษาอังกฤษนะคนดู ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าผมจะพูดได้หรือเปล่า ไม่ประมาณนี้ เอาไม่ใช่ ไม่มาปัน ว้าว ไม่ประมาณนี้น่าจะได้ยินกันทุกคนนะ ผมหวังว่านะผมก็ ไม่ได้ใส่หูฟัง
Let's go below zero and have fun the sun away forever.
ว้าว คนนี้ โหดจังเลย
Go let's have some fun. How you get that outfit? I thought that outfit went away.
<laughs> ผมพูดอังกฤษไม่ได้นะคนดู
Excuse me, little boy.
ก็คือถ้าเพลงไหนคุณรู้สึกคุ้นก็นั่นแหละเพลงนั้น <laughs> ก็คือการลิขสิทธิ์แบบ300เพลงก็คือร้องเพลงเอง โอเคมาคนดูมาอยู่นี่ในเซิร์ฟใหม่แล้วนะคนดูโอ้ยเซิร์ฟ อันนี้ไม่ใช่เพลงไหมคนดู โอ้ยต้องเป็นผมแล้วแหละโอ้โห โอ้โหต้องเป็นผมแล้วโอ้โหต้องเป็นผมแล้ว เกิดเป็นคนอีสานเกิดเป็นคนอีสานมีบ้านมีธรรม <laughs> เกิดเป็นคนอีสานเกิดเป็นคนอีสานกินลาบกินหมูกิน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 ข้อหมูย่างกินน้ำตกกิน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 ส้มตำกินกินอะไรกิน <laughs> คนดูกินกินอะไรอีก นี่โอ้โหผมใหญ่มงเลยโอ้โห ธรรมดาที่ไหนอะครับ อ้าวไม่ได้ที่หนึ่ง โอเคผมอยู่ let's go let's go เฮ้ย
สวัสดีค่ะนาโนนะคะ
ฮะ ใครครับเนี่ย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้โหอันนี้เป็นคนไทยนะคนดู นี่เป็นคนไทยนะคนดู เอ้ยผมร้องอะไรลงไปเนี่ย ลา
La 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 la.
ลาลา I don't need on one
I did
two three โอ้โหมาแล้วโอเคผมจะร้องเพลงนี้ให้ฟังกอกูมึงทิ้งกอกูไปซอซอซอที่น้ำตาจำที่ไปกอกูมึงทิ้งกอกูไปซอซอซอที่น้ำตาโอเคมีแค่นี้ผมจำได้แค่นี้ โอ้โห let's go let's go
I'm just your problem.
โอ้ยอาจจะมีคำ หยาบที่ อาจจะมีคำหยาบสักนิดนึงนะคนดูสักนิดนึงเข้าไป
Hands up, Korea,
โอ้
Korea, up, Korea,
ว้าว
yeah, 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 yeah.
Oh, so
โว้คนนี้เขาน่าจะเป็นเด็กโว้
Hoy! Ba't kayo nagka-cry-cry dyan? Hindi ko kayo inahal. Bye, bye.
เอาไปหนึ่งเลยครับเด็กโอ้โห แล้วเล่นเอาไปห้าเลยโอ้โห
We're one of a kind.
ตลกจัด โอ้ย
What a surprise. Your phone just died.
เอออันนี้เขาไม่แบบไม่มีดนตรีนะคนดูเป็นร้องแบบ karaoke คือร้องทับอีกรอบหนึ่งแล้วคนนี้มาอีกแล้ว
Tensyonado,
เอ้ย
nagulat din ako nung malaman na hindi lang pala ako
โอ้
yung
โหโอ้โหโอ้โหเอา5 ดาวไปเลยครับโอ้โห
nahinayang nung
สุดยอดอะแฮะสุดยอดอะแฮะ
at natuluyan
โอ้ยแล้วผมจะทำเป็นรูป
sa iya ka na.
มืออย่างนี้ยังไงอะคุณดู ผมต้องทำยังไงอะนี่เหรอเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่หัวใจหัวใจ
I did it, I did, I jumped, I stepped.
หัวใจ
I never wrote a love song. I wish that I could write one.
โอ้ต่อไปผมแล้วต่อไม่ใช่ผมนะคนดูไม่ใช่ผมนะแต่เป็นใครก็ไม่รู้นะแขนขาเนี่ยแขนข้างเดียวนะแล้วเขาไม่ร้องเพลงนะใช่หรือเปล่า I never were อ้าวนั่นไงไม่ร้องเดี๋ยวผมร้องเองนะคนดู I never
I wish that I could write one.
มา คนดู มันต้องเป็นผมแล้วแหละโอ้โหยาโอ้โหย I never I wrote yeah, complete finish finish คุณดูผมมั่วแล้ว คุณดูผมร้องมั่วแล้ว
I say every letter you wrote.
Your patterns start to show, it makes the hatred wanna grow out of my veins.
โอ้ K-pop Demon คนดู K-pop Demon โอ้โหไม่ใช่ผมนะคนดู นี่มัน K-pop Demon ฮัน
Show it makes the hatred wanna grow out of my veins. I don't think you're ready for the takedown. Break you into pieces in a way.
อ้าว ยังไม่ทันฟังเลย
Down.
no ต้องต่อ
It's obvious, my gear up.
โอ้โหโอ้โห โอ้ผมได้ที่3นะคนดูโอ้โห ผมได้ที่3ก็มาดิครับโอ้โหได้ที่3เนี่ยผมได้15โหวตนะแค่คะแนนเดียวนะผมได้ที่3เนี่ย โอ้โหขอบคุณทุกคนจริงๆนะคนดูที่ผมได้ที่3นะคนดู โอเคงั้นเอาเป็นว่าคลิปนี้ประมาณเท่านี้นะคนดูไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับถ้าคนดูอยากให้ผมเล่น map อะไรสามารถ ทิ้ง map หรือพิมพ์ชื่อ map คอมเมนต์เข้าไปด้านใต้ก็ได้นะคนดู
Because bro, I don't know a single thing.
Baby shark.
อุ้ยใจเย็น